กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameนะผมมาอยู่กับผม Honkai Star นะฮะ ก็ได้เปิดทดสอบนะฮะ CBT Beta Test นะฮะ ให้สิทธิ์คนที่จะร่วมทดสอบนะ ลงทะเบียนนะฮะ การลงทะเบียนก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะฮะจะมีคำว่า Sign Up ให้เข้าไปแล้วก็ตอบคำถามนะ จะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ก็แล้วแต่เรานะแต่ว่าตัวเกมตัวนี้เป็นเกม Turn Based นะภาพสวยมากๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง mtogame ด้วยนะคนละ1ไลค์ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะ หาเกมใหม่ๆข่าวสารเกมต่างๆนะคลิปลงทะเบียนนะเซิร์ฟนอกซอฟต์รัด CBT ต่างๆนะ มีครบหมดนะท่านนะ ใครอยากโหลดอยากเล่นก็มาดูได้นะ ตัดสินใจว่าเอ้ยรอพี่เขาเล่นดูก่อนนะไหมค่อยโหลดว่าไปนะแล้วภาพบอกเลยว่าภาพเกมนี้โคตรจะสวยนะฮะแล้วก็เป็นแนว turn-based นะฮะ RPG นะฮะต่อสู้นะฮะ จากทีมพัฒนามิโฮะนะฮะประมาณนั้นแล้วก็ ใครสนใจก็ทำทดสอบหรือลงทะเบียนล่วงหน้าใน taptap ได้ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างใต้นะฮะ description นะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยจะได้เห็นลิงก์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งเพจและเว็บไซต์ด้วยนะให้แบบเพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารกันด้วยนะครับผมเนาะ ก็ดูเอาแล้วกันแบบว่า turn-based ภาพแบบ ดูดิฮะ เหลือกินเหลือใช้เลยนะฮะภาพสวยงามมากนะฮะ ไม่รู้ว่าลงทะเบียนไปจะเป็นผู้ร่วมทดสอบหรือเปล่านะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ผมลงไปไม่ค่อยได้ร่วมทดสอบนะฮะ จะโดน cancel ตลอดไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไม่มี power นะฮะ ดวงไม่ค่อยดีด้วยแหละนะฮะก็เป็น turn-based ที่ผมแนะนำนะใครที่อยากร่วมทดสอบ ก็ดีอะนะฮะเป็นค่ายของ Genshin Impact ด้วยนะมาทำ turn-based แบบนี้ก็ น้ำลายไหลนะ ให้แบบมี turn-based แบบเหมือนภาพแบบ Genshin Impact อย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ยผมเนาะ ฉากต่อสู้อลังการอลังการเงี้ยโอเคเลยนะ อย่างเงี้ยคอยยังชั่วน่าเล่นหน่อยนะ ก็ติดตามได้นะ กราฟิกก็ประมาณนี้เลยท่านเนี่ยอันนี้ก็ให้ดูนะ กราฟิกเอฟเฟกในเกมนะผม รูปร่างลักษณะตัวละครนะฮะ ก็จะมารูปแบบ turn-based วางแผน RPG นะฮะประมาณนั้น ก็น่าเล่นสุดๆเลยนะช่วงนี้ก็เกมทยอยเข้ามาเยอะแล้ว Summoner War Summoner War Chronicle ก็มาแล้วนะฮะ30 มีนาคมนี้ทดสอบร่วมกันยาวๆไปเลยนะฮะ มาระบบของ NFT ด้วยนะดูฮะส skill ภาพอย่างนี้เลยนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ เพื่อนๆก็มาลงทะเบียนเอาแล้วกันนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาเกมอะไรมาเสิร์ฟออเดอร์ร้อนๆอีกให้กับสายขี้เบื่อก็ คอยติดตามชมนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ